สวัสดีค่ะ มาฮอดเจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่เด้อจ้ะเพิ่นเข้าไปในตัวอำเภอ <laughs> ถือโอกาสมาลักถ่ายรูป ถ่ายคลิป ไหนๆก็มาแล้วเราถือโอกาสชมสวน ช่องยูทูบเบอร์ ช่องบุญมีคุชิตาเด้อจ้ะ สวนเพิ่นมาได้เห็นกับตาละจ้ะจากที่ชมแต่ในช่องเพิ่นเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมอีกเทื่อหนึ่ง หลากหลายจ้ะในสวนเพิ่น เพิ่นปลูกไว้หน้าบ้านเจ้าของบ้านไม่อยู่ค่อยก็ลอยถ่ายเองเด้อจ้ะ เป็นต้นสาคูด่างเนี่ยที่จองไว้ก็คือสาคูด่างชอบมากมันสวย สาคูด่าง ใบเพิ่นก็จะมีด่างทุกใบเด้อจ้ะ สวยมากเด้อจ้ะนี่ เห็นกับตาล่ะสวยมากและก็ แอบจองไว้ตั้งนานแล้วว่าจะมาเอา วันนี้ก็ได้สมใจแล้วนะคะ ขอบพระคุณเจ้าของช่อง ที่เมตตาให้ยกให้ทั้งกระถาง <laughs> มันปลูกไว้หลายกระถางอยู่จ้ะ เอาก็มาแอบชมชมชม สวนของเพิ่น สวยงามจ้ะ ข้างนั้นก็จะเป็นแววมายุราที่เพิ่นปลูกไว้จ้ะ แววมะยุราก็มีแล้วก็มี หลายอย่างต้นดอกบานเย็นนะสีชมพู แต่ว่าเฮา ก็ถ่ายให้มึงชัดๆเนาะจ้ะมื้อนี้ ไหนๆก็มาแล้วถ่ายให้ดูชัดๆสาคูด่าง น่าจะมีราคาอยู่นะเนี่ย คนที่ชอบต้นไม้น่ะ เป็นด่างๆ ก็ชมสวน พาชมไปเรื่อยๆ ก่อนรอเจ้าของเพิ่นมาเนาะจ้ะ เจ้าของเพิ่นเข้าอำเภอ นี่ก็จะเป็นแววมายุรา และก็นี่ข่าด่างเป็นว่า เนี่ย ใบก็จะออกแบบนี้จ้ะสีด่างๆอันนี้ก็แอบจอง สั่งจองไว้เลยจ้ะ มักลายเพิ่นคือแบบ เหมือนลายฉลุ ลายฉลุ เนาะ อันนี้โทงเทง ภาษาอีสานเอิ่นอีหยัง ภาษาอีสานเอิ่นอีหยังเนาะข้อยก็ลืมชื่อ <laughs> เพราะว่ามันบ่ได้เจอโดนแล้วนะจ้ะแบบ สมัยเด็กน้อยก็เคยเห็นอยู่เด้จ้ะมันเกิดอยู่นำข้างบ้าน ข้างรั้วสิแต่นี่น่าจะเป็นแบบพันธุ์เพิ่นผสมขึ้นมาเนาะเป็นลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากเลยจ้ะ โทงเทง โทงเทงแต่ยังไม่สุกเราก็ยังกินไม่ได้มันสุกมันจะออกเป็นสีเหลืองๆส้มๆเนาะจ้ะ เป็นหน่วยเป็นข้างในมันจะออกรสเปรี้ยวหวานเหมือน ลูกตะขบ แม่นบ่เนาะ เหมือนตะขบ หมักตะกบบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะ หมายถึงว่าไอ้ลูกข้างในมันเนาะจ้ะเนื้อรสชาติเพิ่นแต่ว่าหน่วยมันบ่คือกันดอกจ้ะต้นตะขบกับต้นใหญ่กว่าจ้ะ อันนี้ต้นน้อยๆ แต่เป็นพันธุ์ใหญ่ลูกใหญ่ น่าดูชมมากจ้ะ สวย ถ้ามาตอนสุกก็จะได้เก็บให้กินชิมให้ดูแต่ว่าอันนี้ เพิ่นยังบ่สุกจ้ะหาแต่เขียวๆ เพิ่งจะเขียวๆยังไม่สุกเลย เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆ เบิ่งความงามของเพิ่น ความสดใสเนาะจ้ะนะ ลูกดกมาก ดกอยู่กับ เพิ่นก็ปลูกไว้ทั้งหน้าบ้านเพิ่นละจ้ะเพิ่นก็ดูแลง่ายเนาะหลังบ้านเพิ่นก็จะเป็นสวนยางมีป่ากล้วยแล้วก็สวนยาง ข้างบ้านก็มีต้นมะนาว ต้นทุเรียนต้นเงาะที่เคยพามาครั้งที่แล้วละจ้ะมาเก็บเงาะ แต่เทื่อนี้ถ่ายเฉพาะอยู่หน้าบ้านเนาะจ้ะ ถ่ายรอเวลาที่เจ้าของบ้านจะมาแอบจิกถ่ายเอา โทงเทง สำหรับทางนี้ก็จะเป็นต้นบอนต่างๆเนาะจ้ะ ที่ประทับใจอันนี้ก็คือ เศรษฐีเรือนนอกที่เป็นทายว่ามันเป็นดอกนะจ๊ะ ทายว่าเป็นดอก แล้วก็ถุงเงินถุงทองอันนี้เองเราก็จองไว้แล้วจ้ะ จ้า เมื่อกี้เสียงเพลงก็เข้ามาแทรกเนาะ <laughs> ก็เลยหยุดไปชั่วขณะ ก็มาเบิ่งสวนเพิ่นต่อล่ะค่ะนี่ค่ะ บ่ได้ถ่ายหลายเนาะจ้ะ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ บ่จักสิถามเรื่องอิหยัง ก็เลยแอบมาชมสวนคนเดียว ไปเรื่อยๆ ก็ขอบพระคุณช่องบุญมีคุชิตา ที่ให้ความเอื้อเฟื้อให้ต้นไม้แก่น้องสาวมา ก็จะพยายามรักษาให้ดีที่สุดจ้ะ เพราะว่าก็เป็นสิ่งที่รำลึกถึง เป็นแบบว่าความสุขทางใจเนาะจ้ะ ไว้ระลึกถึงกัน เวลาให้อิหยังกันก็สิได้ระลึกถึงว่า โอ้ นี่ ต้นนี้ ต้นนี้ ผู้นี้ให้มา ก็เป็นความทรงจำที่ดีต่อกันเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nan Ubon ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้จ้ะ มีโอกาสก็จะลงแน่บ่ลงแน่ ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ